การกินเหล้าไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ นะ การกินเหล้าไม่ค่อยจะมีประโยชน์สัก เท่าไหร่ เพราะพวกเรา <laughs> เหล้าพวกนี้มัน สร้างแต่ปัญหา ไม่เคย สร้างผลประโยชน์ให้กับประชาชน ถึงมันจะแก้เครียดได้ก็จริง แต่เหล้ายี่ห้อนี้ มันไม่ใช่เหล้าธรรมดา เพราะมันไม่มีแอลกอฮอล์เลย สักอย่าง ไหม ถึงบางคนจะเลิกกินเหล้าได้ก็จริง แต่มีบางคน ที่ไม่สามารถ เลิกกินเหล้าได้ ก็ตาม เพราะพวกเรามันมีสารที่ให้สมองเรา มันให้มันเบลอ ก็ตามใจ ถึงขอโอกาสที่ไม่อยากจะให้คนกินเหล้า สักเท่าไหร่ หรอกนะ ให้เหมือนแต่ทุกอย่างแต่เหล้าอันนี้ มันไม่ได้สร้างปัญหา ให้กับคนอื่นเขา แถมมันก็ผ่อนคลายทุกสิ่งก็ทุกอย่างก็ตามใจ อืม อืม คริสมาเฮ อืม อืมอืมเฮ มาต่อไปเลย กินเหล้ารูทเบียร์ เฮ้ย ไม่รู้จะร้องเพลงอะไรเนี่ย อืมอืมอืม แต่ไม่เหมือนทุกอย่าง อืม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  ก็ตาม ใจ ไม่รู้จะร้องอะไรอ่ะ อืม ฉันร้องเพลงไม่เป็น ไม่ใช่ดิคือร้องไม่ออกอะ นึกร้องเพลงไม่ออกเลย เดี๋ยวไปทำคลิป สามไมครับดีกว่า สายถนัดเลย ไม่ครับถนัด อืมอืม อืม อืมอืม อืม อืมอืมอืม ก็ไม่มีอะไรจะทำอ่ะ อืม อืมอืมอืม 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 ไม่รู้จะร้องอะไรอ่ะ ร้องอะไรไม่ดี จะร้องอะไรดีวะ อืมอืมอืม อืมอืมอืม รู้สึกทำไม อืมอืม ฟองซาซ่ามันต้องทำไงวะ เอ๊ะอืม เอาไปสีทองไหม อืมอืมอืม น้ำลายฟูมปาก โอเคเสร็จแล้ว สีเหลือง เดี๋ยวก็สีดำชี้ตรงนี้ รูทเบียร์ไม่มีแอลกอฮอล์ อืม เนี่ย อืมอืม ชี้เลย เสร็จแล้ว โอ้ยเสร็จ โอเคจบคลิปนี้นะ